shop จากผู้ประกอบการผ้าแพร่เรียนรู้การทอผ้า
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ได้ริเริ่มโครงการยกระดับผ้าทอแพร่ครบวงจร สู่ระดับสากลขึ้น โดยมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างเป็นระบบตั้งแต่การอนุรักษ์และการต่อยอดภูมิปัญญาดั้งเดิม เพิ่มทักษะด้านฝีมือและการออกแบบ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ ไปจนถึงการสร้างโอกาสทางการตลาด เชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจ
เวทีนี้เราอยากจะให้คุณแวะลองมาชม เสื้อที่ย้อมห้อมจากธรรมชาติ ที่มีความพิเศษเหมือนกับท่านสวมใส่สมุนไพร ถามตัวเองหน่อยว่าในอนาคตเนี่ยที่พระอาทิตย์แรงขึ้น แดดร้อนขึ้น ฝุ่นมากขึ้น อะไรจะเป็นสิ่งที่คลุมตัวเราได้ดีไปกว่า เสื้อย้อมห้อมธรรมชาติ วันนี้เราก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง คนออกแบบของจังหวัดแพร่วันนี้เราพิสูจน์แล้วว่า ราคาหลักร้อยยันหลักแสน เรามีมาให้ชมขึ้นอยู่กับท่าน วันนี้จะมีโอกาสแวะมาชมสิ่งที่มีคุณค่า นักออกแบบที่ร่วมสร้างสรรค์ ไม่ใช่เพียงแต่เป็นอาภรณ์ที่สวมใส่ แต่เป็นงานศิลปะที่ท่านสามารถใส่ได้ในวันนี้ นอกจากเสื้อหม้อห้อม ท่านพนักงานจังหวัดยังพัฒนา สินค้าที่เป็นสินค้าทำจากไม้ เฟอร์นิเจอร์ที่ไม่แนะนำเลยถ้าใครอยากเปลี่ยนบ่อยๆนะ เพราะเฟอร์นิเจอร์ของแพร่เราเวลาใช้ทีแล้วใช้ยันชั่วลูกชั่วหลานแต่ทุก วัสดุที่สามารถทำสุราพื้นถิ่นได้ จังหวัดแพร่เราทำหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือข้าวหรือแป้งทุกอย่างเรามีให้คุณเลือกสรร เรามีหลายดีกรี เรามีหลายกลิ่น เราจะพัฒนาต่อยอดไปสู่จังหวัดแห่งความสร้างสรรค์ หนึ่งในจังหวัดสำคัญของจังหวัดภาคเหนือ
ปรบมือดังๆได้เลยค่ะ แดดจะร้อนฝุ่นจะเยอะนะคะ ผ้าเมืองแพร่ รูปได้ไหมคะของ mini heart นะคะ ส่งความรักให้กับผ้าเมืองแพร่นะคะ
ห้าวันในแต่ละตลาดเนี่ยไม่ใช่เริ่มต้นและสิ้นสุดแค่ห้าวันนะครับกว่าเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเนี่ยท่านพัฒนาการจังหวัดมีการจัดกลุ่มนักออกแบบนักดีไซน์ทั้งหมดมารวมตัวกัน และเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อให้มั่นใจว่าเสื้อหม้อห้อมเฟอร์นิเจอร์และสุราพื้นถิ่นจะถึงมือ ของคนบริโภคได้ด้วยคุณภาพที่ดีที่สุด พัฒนาการเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเส้นไหมจนมาถึงการผลิตการออกแบบกว่าจะถึงมือท่านเราทำงานกันแรมปี ห้าวันนี้ไม่ใช่ห้าวันที่เริ่มต้นและสิ้นสุด แต่เป็นห้าวันที่เรามั่นใจว่าสินค้าของเราจะถึงมือท่านแบบมีคุณภาพและดีที่สุดเท่าที่ท่านจะสามารถหาได้ในตลาดปัจจุบันลองมาดูความมีคุณค่ายังไม่พอเรายังออกแบบด้วยดีไซน์ที่เขาตื่นเต้นกับเรามาก วันนี้อยากจะให้ทุกคนตื่นเต้นกับเราชาวแพร่ในการออกแบบดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครผ้าที่มีคุณภาพที่ดี สิ่งที่ดีเหล่านี้อยากจะให้ลองมาสัมผัส ลองมามีประสบการณ์ห้าวันและห้าเวที เรารอคุณอยู่ในทุกๆเวทีครับ ทั้งเสื้อหม้อห้อม สุราพื้นถิ่น และเฟอร์นิเจอร์สามตัวชี้วัดนี้เป็นสามตัวชี้วัดหลัก ซึ่งจังหวัดแพร่ของเราทำได้ดีมาก แต่วันนี้เราจะก้าวข้ามคำว่าทำได้ดี เราจะเป็นจังหวัดที่สุดยอดในด้านสามสิ่งนี้ เราจะทำเสื้อหม้อห้อมที่ดีที่สุดในโลก เราจะทำเฟอร์นิเจอร์ที่มันจะใช้ได้ตลอดไป และสุราพื้นถิ่น เราจะส่งออกและประกาศให้โลกรู้ว่า ถ้าท่านต้องการจริงๆ สุราเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าเลิกไม่ได้ เราแนะนำจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ท่านต้องมา นั่นคือแพร่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากผมมากครับ
มาช่วยพี่หน่อย